สวัสดีนะครับทุกคนครับช่องลาดออร์แกนิกนะครับวันนี้ผมนะครับนายกวินจะพาทุกคนนะครับ ไปตามล่าหา peat moss นะฮะ peat moss หรือว่าไอ้ที่เขาเรียกกันว่าไอ้อะไรนะ อะไรไอ้ peat moss นั่นแหละเนาะไม่ใช่ดินนะฮะเป็น peat moss เป็นตัวที่ที่มันขึ้นมาเหมือนที่ไข่คู่นะครับไปตามล่าหากันมาวันนี้ครับเต็มเลยพื้นที่ข้างหน้าผมนี่คือแหล่งเก็บ peat moss อย่างดีนะครับอ่าดูครับผม นี่ฮะเห็นไหมทุกคน นี่คือ peat moss ธรรมชาตินะครับที่มันขึ้น นะฮะผมจะให้ทุกคนดูดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ อ่ามันจะเป็น คุกครีคุกครีอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ว่าวิธีเก็บเก็บยังไง นี่นะฮะ เราไปตามล่าหากัน ขึ้นมาเต็มเลยครับตามธรรมชาตินะฮะอันนี้เราจะเอาไปเลี้ยงต่อนะฮะ เอาไปเลี้ยงต่อ เอาไปเลี้ยงต่อขยายพันธุ์มันได้นะครับพวกพีชมอสขึ้นตามธรรมชาตินี้นะครับ มันจะอยู่ในสถานที่ที่มันชื้นนะฮะ เห็นไหมครับ ที่เอาไปตากแห้งใช่ไหมเอาไปตากแห้งปุ๊บนะฮะแล้วเราก็เอาไปไปเพาะนะฮะเพาะเมล็ดได้พวก เมล็ดมอนเตล่าเมล็ดบอนสี ไอหัวบอนสี พีชมอสนะครับที่เอาไว้ไว้เพาะนะฮะอันนี้ผมขูดเก็บไว้ส่วนหนึ่งละ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เวลาเขาโตนะครับเต็มที่เขาจะเป็นลักษณะยังไง ไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่ไงนี่ไง มาให้ดู นี่ครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมฮะ นี่คือเวลาเขาโตเต็มที่เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะ อันนี้ก่อน นี่เห็นไหมฮะ ซึ่งอย่างเงี้ย เราเอาไปตากแห้งได้ ตากแห้งนะครับ จริงๆถ้าขึ้นประมาณนี้แล้วเนี่ยโอเคเลยเอาไปตากแห้งนะแล้วก็เอามาเพาะเมล็ดได้นะครับพีชมอสขึ้นตามธรรมชาติ อืมเยอะมากครับเห็นไหมทุกคน เนี่ยเราเก็บไปตากแห้งได้นะครับหรือเราเอาทั้งคูนมันอะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ทุกคนดู เขาท่าไหมฮะทุกคน อันนี้เป็นที่ผมเก็บไว้ ผมกำลังไล่เก็บอยู่ผมจะให้ดูว่าเก็บยังไงเนี่ยเราเก็บมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะฮะ เก็บมาเป็นแผ่นอย่างนี้ นี่เป็นแผ่นเลย ซึ่งถ้าเราเก็บมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เราเอาไปเพาะต่อได้นะครับเอาดินเหนียว แล้วก็เพาะใส่กับดินเหนียวได้แล้วก็ให้ชื้นนะฮะให้ชื้นไปเรื่อยๆแล้วน้องเขาจะลามลามไปทั้งทั้งหมดเลย อ่ะโอเคครับ นี่ผมเก็บไว้ส่วนหนึ่งละ ไปลุยต่อครับลุยต่อ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคอันนี้ผมเต็มหนึ่งแก้วละ นะวิธีการเก็บนะครับ วิธีการเก็บไม่ยากเลยนะครับทุกคน เพียงแค่เราหานะครับไอ้ที่มันเป็นแบบทางที่มันเป็นดินดินหน่อย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งข้างบน สักนิดนึง อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้ผมเก็บไว้เมื่อกี้ ยังไม่ได้เอาใส่แก้ว แป๊บนึงนะฮะหาที่ตั้งแก้วก่อนโอเค อ่านี่ครับเห็นไหมฮะอันนี้ผมเก็บไว้ ได้เป็นแผ่นเลยทุกคนดู ได้เป็นแผ่นอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับเอาไปเลี้ยงต่อครับ เอาไปเลี้ยงต่อ เต็มแก้วแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บโชว์ให้อันหนึ่งแล้วกัน เราก็จะหานะฮะหาแหล่งดีๆว่าอันไหนมันมีดินเยอะ เนี่ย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 ที่ผมขูดไปเห็นไหมฮะเราขูดขึ้นขึ้นบนนะฮะขูดขึ้นบนเราก็จะได้ อ่าเดี๋ยวดูนะครับผมจะขูดขึ้นบนให้ดู เอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้นะฮะ ขูดขึ้นบนอย่างนี้ ขูดขึ้นบนอย่างนี้นะฮะ ขูดไปเลย ปึ๊บ แล้วก็แงบขึ้นมา เห็นฮะได้เป็นก้อนเลย เข้าท่าไหมฮะทุกคน อ่า เราก็เอาเก็บไป นะฮะ นี่คือการเก็บพีชมอสนะครับ ขูดไปแล้ว นี่ขูดทั้งแถบเลย โอ้โหได้ทั้งแถบนะฮะนี่ อันนี้จะดินดินจะเยอะหน่อย อ่ะผมวางไว้นี่ก่อนหาที่เก็บก่อน อ่าฮะ ขูดทั้งบนครับ ขูดทั้งอันนี้เลยฮะทั้งดิน อึ๊บโอ้เอาไว้หล่น นี่นะครับ ได้มาเป็นแผ่นเลยครับทุกคน อ่านะฮะ โอ้โห เข้าท่าไหมฮะทุกคน ขูดอีก ขูดที่มันมีดินนะครับทุกคนขูดที่มีดิน อ่าผมจะสอนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราขูดไอ้อย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยมันมีกระหินนะฮะมันขูดไม่เข้าเห็นไหมขูดถึงถึงจะขูดเข้าแต่ขูดได้ได้ไม่สวยฮะเห็นไหมถึงจะขูดเข้าแต่ขูดไม่สวย เพราะมันต้องขูดที่มันมันที่มีดินอ่ะอันนี้มีดินละ เราก็งะขึ้นไปข้างบน ถ้าแงะลงล่างเสีย นะครับแงะลงล่างเสียโอเค มาเดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับผมว่าผมจะสอนมาเก็บแล้วเดี๋ยวผมจะสอนปลูกนะครับทุกคน สอนปลูก พีชมอสนะครับ โอเค นี่ผมได้มาเยอะมาก อันนี้ต้องไปหาไปเขาเรียกว่าไปหา หาที่ไว้ให้เขาก่อน หาแก้วมาเพิ่ม ไว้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 ลงลนลน โอเค ไว้ลนละ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ผมขอเก็บต่อสักพักครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม หมอไหมฮะพีชมอส อันนี้ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ โอเค เรียบร้อยครับทุกคนผมได้เป็นถุงเลยนะฮะดูดิครับ เต็มไปหมดเลย เยอะมากโอ้เป็นถุงครับ เป็นถุงเลยอันนี้ผมจะไปขยายพันธุ์ต่อนะทุกคนครับเอาไปขยายพันธุ์ต่อที่บ้านนะครับดูดิครับว่าผมจะขยายพันธุ์ต่อได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไง คลิปที่ผมจะขยายพันธุ์ พีชมอสนะฮะเดี๋ยวเราติดตามนะครับผมจะขยายยังไง ทำผมจะทำพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วก็ขยายมันเอาไว้สำหรับเอาไว้ใช้ตกแต่ง ไอ้พวกต้นอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบอนไซนะพวกต้นบอนไซนะครับถุงขนาดนี้ครับโอเคครับทุกคนแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายผมขอไปพักผ่อนก่อนครับบ๊ายบาย
무궁화 꽃 이 피었습 니다.
อ่า โอ้ มาละ กินขี้ช้าง